เรื่องนี้ก็มีอุปกรณ์ในมือเหมือนกันเป็นมีดค่ะ และชายคนนี้มีอาการคลั่งด้วย ใช้มีดที่ว่านี้ทำลายข้าวของภายในบ้านนะคะ คือคนในบ้านเอ่ยชาวบ้านเอ่ยพยายามจะให้สงบสติอารมณ์แล้วใจเย็นๆก่อน แต่ดูเหมือนว่าจะระงับเหตุไม่ได้ จนท้ายที่สุดต้องเรียกตำรวจและใช้อุปกรณ์พิเศษนี้ค่ะ
เอ๊ะ สองเสียงที่ได้ยินนั่นเสียงตำรวจหรือเสียงคนที่อยู่ข้างในน่ะ
ค่ะ เสียงคนที่อยู่ข้างในค่ะพี่เจมส์พี่แป๊ะคะคือเขาคลั่งแล้วตะโกนโวยวายตลอดเวลาจำความไม่ได้เลยจับความไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ
โอ้โฮ
และนี่คุณตำรวจที่ถือนี่ไม่ใช่ราวตากผ้าไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะไม้งามไม้
เออ
อืม
งามซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะระงับเหตุนี่แหละค่ะเรามักจะเห็นนะบางทีจะสยบคนคลั่งคนอาละวาดเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์นี้เนี่ยแหละค่ะตำรวจทุกนายถือหมดเลยแล้วนี่ค่ะเดินขึ้นไปบนบันไดพยายามจะเข้าไปแล้วดูชายคนนี้พังประตูแล้วก็ตะโกนตลอดเวลาเลยค่ะชายคนนี้อายุสามสิบแปดปีตอนแรกเนี่ยคลั่งแล้วก็ใช้อาวุธมีดทำลายข้าวของทำลายทรัพย์สินภายในบ้านจนท้ายที่สุดแล้วคนในบ้านนะคะเขาต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุจุดเกิดเหตุคือซอยราชวิถีถนนบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะไม่ใช่แค่นั้นชายคนนี้นะอาวุธมีดเนี่ยเหน็บอยู่ที่กระเป๋าสะพายข้างตลอดเวลาด้วยค่ะนี่เดินลงมาแล้วชายเสื้อสีฟ้าที่ว่านี้ค่ะเจรจาจนเป็นผลสำเร็จอ่ะสงบลงนิดนึงนะคะถามเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเป็นแบบนี้ทางด้านของญาติญาติเนี่ยเขาบอกว่าหลานจบวิศวกรรมเดิมทำงานธุรกิจส่วนตัวแล้วทุ่มเทไปมากหมดเงินไปกับครอบครัวเยอะขาดทุนแล้วก็เครียดเก็บตัวอยู่คนเดียวมานานหลายปีค่ะ
ค่ะแล้วไปหาหมอจิตเวช เดือนทุกเดือน ค่ะ ไม่ ปีที่แล้วมั้ง ที่อาละวาด
คลุ้มคลั่งที่เป็นแบบนี้เพราะว่าสุขภาพจิตที่เสียถูกกระทบอย่างรุนแรงถูกกระทบจิตใจอย่างรุนแรงอะค่ะไปหาหมอไปรักษาแต่ก็ขาดยาขาดการรักษาครั้งนี้คือน่ากลัวที่สุดเพราะว่าถือมีดด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องว่ากันต่อไปจับตัวไปรักษากันต่อค่ะ
ค่ะ
ที่ส